สามศูนย์เจ็ดสาม เป็นงานคาดอกนะคะ คาดอก crossbody ฐานกระเป๋าค่ะสำหรับตัวนี้ฐานจะอยู่ที่ ห้า นิ้วเต็มนะคะ แล้วก็ความสูงค่ะอยู่ที่ แปด นิ้วเต็ม ความหนาค่ะคุณพี่อยู่ที่ สาม นิ้วเต็ม เป็นงานคาดอกนะคะ จะคาดด้านหน้าก็ได้ คาดด้านหลังก็ได้ สายของเขาจะเป็นงานสายฟิกค่ะ ก็คือขึ้นจากด้านบนตรงนี้นะคะ แล้วก็ไปจบที่ด้านขวาของตัวกระเป๋าเนาะนะคะสองช่องใช้งานค่ะ ด้านหน้าตัวนี้สามารถใส่โทรศัพท์ตระกูล Pro ตระกูล Max ได้แล้วนะคะ สิบสี่ Pro Max นะคะ สามารถใส่ลงไปแบบพอดีแล้วก็รูดซิปโดยที่ไม่กินกับตัวเคสโทรศัพท์เลยนะคะ ตัวนี้คือแบบใส่ลงไปแล้วพอดีพอดี ถัดไปค่ะช่องด้านหลัง อันนี้คือเป็นงานกระเป๋าไซส์เล็กที่เซอร์ไพรส์มากว่าสามารถใส่กระเป๋าสตางค์ยาวได้นะคะ ตัวนี้กระเป๋าตังค์ยาว เจ็ด นิ้วครึ่ง ใส่ได้ ให้ดู เพราะฉะนั้นคุณพี่ท่านใดที่ใช้กระเป๋าตังค์สิบรอบใบยาวส่งพับใบยาวนะคะ ใช้ใบนี้ใบเดียวคือจบเลย โทรศัพท์มือถือกระเป๋าตังค์นะคะ ครบถ้วน นอกจากนี้แล้วยังมีช่องลับให้อีกหนึ่งช่อง ช่องลับอีกหนึ่งช่องคืออยู่ที่ด้านหลังตรงนี้ค่ะ หนึ่งช่องสิบนะคะ ใส่พวงกุญแจนะคะ ต่างๆได้เลย อ่ะ อันนี้ สามศูนย์เจ็ดสาม ค่ะ คุณพี่ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ นะคะ ให้ดูช่องใช้งานด้านในอีกหนึ่งทีนะคะ มีทั้งช่องล้วงและช่องซิปด้านหลังค่ะ คุณพี่ซิปหลังหนึ่งเส้น นี่ช่องลับที่กัญญาบอก ช่องลับด้านหลังขออนุญาตทดลองว่าใส่อะไรได้บ้างนะคะ กระเป๋าการ์ดตัวนี้ใส่ได้ด้วย คุณพี่กระเป๋าการ์ดตัวนี้นะคะอ่ะใครที่ไม่พกกระเป๋าตังค์แล้ว เอาใบนี้ไปใช้คู่กันได้ คุณพี่ใส่ด้านหลัง รูดซิปไม่ติดนะ ซิปตัวนี้รูดได้ลื่นเหมือนเดิมค่ะ ไม่ติด อ่ะ ตัวนี้คุณพี่ สามศูนย์เจ็ดสามค่ะ